OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100% ครับ Fontaine เมืองแห่งความยุติธรรม เป็นชื่อเรียกที่ทางตัวเกม Genshin Impact ต้องการให้พวกเราเข้าใจแบบนั้นครับ ซึ่งไม่ว่าเนื้อหาจากตัวละครสำคัญสำคัญ หรือจะเป็นเนื้อหาจากเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเมือง Fontaine ทาง Genshin Impact ครับ ก็จะ spoil เมืองออกมาให้เราเข้าใจว่า Fontaine เนี่ยเป็นเมืองที่งดงาม มีการแต่งกายที่สวยงาม ไม่เพียงเท่านั้นครับ Fontaine ยังน่าจะเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าอยู่ไม่น้อย โดยก็สังเกตได้จากหลากหลายอีเวนท์ที่ทางตัวเกมได้อัปเดตเข้ามาให้เราเล่นเรื่อยๆครับเหล่า NPC ที่อยู่ในอีเวนท์ที่มาจาก Fontaine นั้นก็มักจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์แปลกๆให้กับเหล่าผู้เล่นได้เล่นอยู่เสมอครับซึ่งในตอนแรกที่ผมได้หาข้อมูลเบาะแสต่างๆของเมือง Fontaine แล้วนำมาทำเป็นคลิปนั้นก็ปาเข้าไปเกือบจะ 2 ปีได้แล้วครับซึ่งใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอเบาะแสของ Fontaine ที่ผมเคยทำเอาไว้ ก็ลองสามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับเนื่องจากข้อมูลก็ยังพอที่จะสามารถอ้างอิงได้อยู่ครับแต่นั่นไม่ใช่ point ของวันนี้ครับ point ของวันนี้ก็คือในที่สุดเวลาที่เรารอคอยกันมาอย่างยาวนานเนี่ยมันก็มาถึงครับในที่สุดครับทางตัวเกม Genshin Impact ก็ได้มีการ spoil ออกมากันสักทีนะครับว่าเมืองน้ำมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง ดังนั้นครับวันนี้ Sketcho จึงไม่พลาดที่จะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเราได้ข้อมูลอะไรจากการ spoil เมืองน้ำในครั้งนี้บ้าง ข้อมูลแรกที่เราได้มาจากการ spoil เมืองน้ำก็คือ เผ่าพันธุ์อื่น ที่มีรูปร่างไม่ใช่มนุษย์ สามารถอยู่อาศัยร่วมกันกับมนุษย์ได้แบบปกติครับสำหรับเรื่องราวของเผ่าพันธุ์อื่นนั้น ภายในตัวเกมเนี่ยได้มีการอธิบายเอาไว้อย่างยาวนานแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล่าเซียนในหลีเย่หรือเหล่าโยไกในอินาซึมะพวกเขาทั้งหมดครับก็ล้วนแล้วจะถูกอธิบายว่าไม่ใช่มนุษย์ทั้งนั้น แต่พวกเขาก็มีความสามารถในการที่จะเปลี่ยนร่างตัวเอง ให้มีลักษณะทางกายภาพเป็นมนุษย์ครับและเมื่อกลายเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยพวกเขาก็สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างสงบ ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้แล้วครับข้อสงสัยของเราผู้เล่นจึงไปกองอยู่รวมกันตรงที่ว่า แล้วจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่าที่จะมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ แต่อาศัยอยู่ร่วมกันกับมนุษย์ได้ นี่จึงเป็นคำถามที่ผู้เล่นหลาย ๆ ท่านตั้งคำถามกันเอาไว้อย่างยาวนานครับซึ่งในการ spoil เมืองน้ำครั้งนี้ก็ได้ช่วยไขข้อสงสัยที่มีมานานนับปีของพวกเราได้สำเร็จนะครับว่ามันสามารถเป็นแบบนั้นได้ครับซึ่งเอาจริง ๆ แล้วมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับตาม common sense เนื่องจาก Genshin Impact เนี่ยก็เป็นเกมแนวแฟนตาซีเนาะดังนั้นจึงไม่แปลกครับที่จะมีเผ่าพันธุ์อื่นที่แบบว่ารูปร่างหน้าตาไม่ใช่มนุษย์เลย แต่สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้นะครับผมว่ามัน common sense นะตรงนี้เดี๋ยวขอแวะกันสักเล็กน้อยละกันนะครับหากเพื่อนๆยังจำอีเวนต์โยไกในอินาซึมะได้แล้วก็ในอีเวนต์ที่เราเจอกับเหล่าโยไคเช่นกับป่าแล้วก็น้องแมวดำนะครับผมคิดว่าทางตัวเกมก็มีความตั้งใจ ที่อยากจะทำให้เหล่าโมเดลตัวละครพวกนั้นน่ะเป็นรูปกัปปะหรือเป็นเหล่าโยไคจริงๆนะครับแต่มันก็น่าจะติดปัญหาอะไรบางอย่างนะเขาก็เลยเอาหน้ากากมาใส่เพื่อย้อมแมวเราเหล่าผู้เล่นซะงั้นนะครับเพราะถ้าเกิดเพื่อนๆยังจำได้นะครับในเนื้อหาของอีเวนต์เนี่ยตัวเอก MC ครับนักเดินทางของเราแล้วก็ไพมอนเนี่ยค่อนข้างที่จะตกใจอย่างมากเมื่อเจอเหล่าโยไกตัวน้อยๆครับทั้งๆที่รูปแบบความเป็นจริงที่เราเห็นเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่เด็กใส่หน้ากากเท่านั้นดังนั้นครับผมจึงคิดว่าเหล่าโยไกในอินาซึมะครับก็ไม่น่าจะเป็นเพียงแค่โมเดลมนุษย์ใส่หน้ากากอย่างที่เราเจอในอีเวนต์นะซึ่งก็ประกอบกับตัวละครล่าสุดอย่างน้องคิราล่าครับโยไกแมวสาวที่สามารถเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นมนุษย์ได้โดยถ้าหากสังเกตดูดีๆแล้วก็น้องคิราล่าเนี่ยครับจะไม่สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ 100% นะดูจากขาของน้องนะครับน้องก็จะเหลือขาที่เป็นรูปแบบแมวเอาไว้เนาะโดยเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับก็สามารถลองคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะโอเคครับกลับมาต่อที่น้องตัวชมพูที่เราเห็นในคลิปวิดีโอครับทางตัวเกมได้อธิบายให้เราฟังนะครับว่าน้องตัวชมพูของเรานั้นเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์มนุษย์ครับแต่เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีชื่อว่าเมลูซีนโดยลักษณะของน้องนะครับก็จะมีหูยื่นออกมาและมีลำตัวเหมือนกับสัตว์สี่เท้าที่เดินสองขาอีกทั้งน้องยังมีปีกและก็หางอีกด้วยนะครับโดยจากการหาข้อมูลเพิ่มเติมของผมนั้นก็พบว่าเมลูซีนหรือเมลูซีนาเป็นคติความเชื่อของชาวยุโรปครับโดยพวกเขาได้เชื่อว่าเมลูซีนคือวิญญาณหญิงสาวแห่งน้ำจืดในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือในแม่น้ำครับเมลูซีนเนี่ยมักจะปรากฏตัวออกมาในรูปแบบของผู้หญิงที่มีท่อนล่างเป็นงูหรือปลาก็คือเหมือนลาเมียกับนางเงือกนั่นเองครับซึ่งบางครั้งพวกเธอเนี่ยก็จะมีปีกแล้วก็มีสองหางนะหรือว่ามีทั้งปีกแล้วก็สองหางในตัวเดียวเลยครับตำนานของเมลูซีเนี่ยจะเชื่อมโยงกับตำนานทางตอนเหนือและวัฒนธรรมตะวันตกของฝรั่งเศสลักเซมเบิร์กและประเทศกลุ่มโลแลนด์เช่นเนเธอร์แลนด์หรือประเทศเบลเยียมครับโดยในช่วงของยุคราชวงศ์ลักเซมเบิร์กราชวงศ์อองชูราชวงศ์แพลนทาเจเนตและราชวงศ์ลูซินยองแห่งฝรั่งเศสได้มีการกล่าวถึงนิทานพื้นบ้านและวรรณกรรมยุคกลางว่าสืบเชื้อสายมาจากตำนานของเมลูซีนครับซึ่งเรื่องราวที่สืบเชื้อสายมานั้นก็เป็นเรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างตำนานต่างๆที่สำคัญหลายเรื่องเช่นภูตพลายพลายน้ำหรือนางเงือกและเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับซัคคิวบัสครับซึ่งความอิทธิพลของตำนานเมลูซีนเนี่ยก็สืบทอดมายังทุกวันนี้นะครับเป็นเรื่องเล่าตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาเรื่อยๆซึ่งรูปผู้หญิงที่มีหางสองหางในแก้วสตาร์บัคก็คือเมลูซีนนั่นเองครับโดยเรื่องราวคร่าวๆของตำนานก็จะประมาณนี้นะครับสรุปง่ายๆก็คือเมลูซีนนะครับเป็นเผ่าพันธุ์ที่ทางตัวเกมได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิทานพื้นบ้านแถบๆยุโรปนั่นเองนะซึ่งในความคิดของผมครับผมคิดว่าตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าน้องเมลูซีนตัวน้อยของเรานั้นเป็นสิ่งมีชีวิตธาตุหรือว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่เกิดมาได้อย่างไรซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับเนื่องจากหากเพื่อนๆยังจำเรื่องราวต้นกำเนิดของทวีปเทรแวตได้ครับเพื่อนๆก็จะเข้าใจนะครับว่าในตอนแรกที่เหล่าราชามังกรปกครองเทรแวตอยู่นั้นเนี่ยครับพวกเขามีประชากรเป็นของตนเอง ซึ่งหลังจากที่เหล่าราชามังกรได้พ่ายแพ้ให้กับฟาเนส อาณาจักรของเหล่าราชามังกรก็ได้สวามิภักดิ์กับฟาเนสครับ โดยฟาเนสกับเงาของเขาเนี่ยก็จะเริ่มสร้างมนุษย์หลังจากที่อาณาจักรของราชามังกรเนี่ยสวามิภักดิ์กับพวกเขาแล้วนั่นเองครับ ดังนั้นครับผมจึงตั้งข้อสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดราชามังกรเนี่ยมีอาณาจักรของตนเองงั้นก็แสดงว่าพวกเขาก็น่าจะต้องมีประชาชนเป็นของตนเอง ซึ่งประชากรหรือประชาชนของพวกเขาเนี่ยครับไม่น่าจะใช่มนุษย์แน่ๆ ดังนั้นครับจึงอาจมีความเป็นไปได้นะครับที่เราอาจจะได้รับเบาะแสของประชาชนของเหล่าราชามังกรในอดีตจากเมืองน้ำแห่งนี้ก็เป็นไปได้ครับไม่แน่ว่าบางทีเนี่ยเมลูซีนก็อาจเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่ดำรงอยู่มาเนิ่นนานแล้วก็อาจเป็นไปได้ครับเสริมให้อีกเล็กน้อยนะครับในบันทึกของเรนะที่เราจะได้รับมาจากการสำรวจทะเลทรายที่เกี่ยวข้องกับแคนริอานะครับจะมีการอ้างอิงและก็พูดถึงน้ำพุที่มีชื่อว่าลูซีน ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเผ่าพันธุ์เมลูซีนหรือเปล่า อีกทั้งยังมีเรื่องราวของภูตน้ำโอเชียนิดที่มีต้นกำเนิดมาจาก Fontaine ครับโดยเหล่าโอเชียนิดเนี่ยก็ได้ออกเดินทางหลังจากที่เทพน้ำรุ่นแรกได้เสียชีวิตไป ดังนั้นครับเรื่องราวของภูตน้ำใน Fontaine จึงเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างน่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวครับซึ่งเรื่องราวของโอเชียนิดรายละเอียดเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้ทำเนื้อหาตรงนี้ในส่วนของ lore ที่หลีเย่กันอีกรอบนะครับเอาไว้เดี๋ยวจะ recap ข้อมูลแบบละเอียดละเอียดให้ฟังกันอีกรอบนะ ตรงนี้ก็ฟังคร่าวๆกันไปก่อนครับโอเคครับถัดมานะมาดูกันที่ข้อมูลที่ 2 ที่เราได้รับจากคลิป spoil เมือง Fontaine ข้อมูลที่2นะครับก็คือสิ่งก่อสร้างของเมืองนั่นเองนะโดยภาพที่เราจะได้รับมาจากการ spoil เนี่ยครับมันจะมีจุดสังเกตอยู่หลายจุดเหมือนกันครับซึ่งผมจะแบ่งเป็นจุดๆแล้วก็จะอธิบายทีละเรื่องแล้วกันนะเรื่องแรกหรือจุดแรกก็คือสิ่งก่อสร้างและสภาพโดยรวมของเมือง Fontaine จากลักษณะของเมือง Fontaine นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยเราจะเรียกได้ว่ามันน่าจะเป็นเมืองที่มีระเบียบที่สูงมากๆ ไม่เพียงเท่านั้นครับยังเป็นเมืองที่มีความงดงามในด้านของสิ่งปลูกสร้างอย่างมากครับซึ่งสถานที่ที่ทางตัวเกมได้ spoil ออกมาให้เราได้เห็นนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดหลักๆ 3 ส่วนครับส่วนแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นย่านการค้า โดยตรงนี้ครับก็จะมีร้านค้าต่างๆ มากมาย ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆสังเกตดูที่ป้ายชื่อของร้านค้าต่างๆ แล้วเราก็เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีในส่วนของภาษาแปลกๆ เขียนเหมือนกับเป็นชื่อร้านอยู่ครับในตรงนี้ครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่ทาง Genshin Impact ได้ทำการสร้างภาษาหรือ alphabet ของ Fontaine ขึ้นมาโดยเฉพาะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมยังไม่รู้นะครับว่ามันจะต้องแทนค่าตัวอักษรอะไรเหล่านี้ลงไป จึงจะสามารถอ่านออกมาได้ แต่จากการหาข้อมูลเพิ่มเติมครับผมก็ได้เจอกับความหวังหมู่บ้านครับซึ่งความหวังหมู่บ้านที่ผมเจอก็คือเป็นผู้ใช้ในเว็บไซต์ Reddit นั่นเองครับซึ่งเขาคนนี้ก็ใช้ชื่อ Account ว่า Barbara made me do it นั่นเองครับซึ่งเขาเนี่ยครับก็ได้ทำการแกะภาษาเหล่านี้ออกมานะโดยคร่าวๆก็สรุปได้นะครับว่าภาษานี้น่าจะมีการ reference มาจากภาษาฝรั่งเศส เนื่องจากภาษาที่ทำการแกะออกมาได้ในตอนนี้ครับโดยมากแล้วก็จะเป็นภาษาฝรั่งเศสนั่นเองนะโดยใครที่อยากเข้าไปติดตามอัปเดตการกระทำของเขาเนี่ยแล้วก็อัปเดตการแกะภาษา Fontaine ของคุณบาบาร่าแล้วเราก็สามารถไปติดตามได้ผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยนะครับแต่ตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าไอสิ่งที่ตัวของคุณบาบาร่าทำเนี่ยแล้วก็การแกะภาษาของเขาเนี่ยมันจะถูกต้องจริงๆ 100% หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ confirm นะแต่ที่แน่ๆครับมันสามารถที่จะพอ reference ไปถึงภาษาฝรั่งเศสได้ก็น่าเชื่อถือไม่น้อยครับเอาไว้เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยมีการอัปเดตยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา เล่าเรื่องราวตรงส่วนนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกรอบแล้วกันนะครับไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับในละแวกนี้เนี่ยยังดูเหมือนกับว่าการแต่งกายของเหล่าผู้คนนั้นจะดูดีมีระดับครับไม่เว้นแม้แต่สุนัขที่สุดแสนจะไฮโซโดยเมื่อผมเห็นการแต่งกายเหล่านี้แล้วครับคำคำนึงก็ผุดขึ้นมาในหัวผมเลยครับมันช่าง elegance เหลือเกินซึ่งมันก็เป็นการบ่งบอกถึงสภาพความเป็นอยู่ของเหล่าผู้คนที่อยู่ใน Fontaine ได้เป็นอย่างดีนะครับโดยพวกเขาก็น่าจะเป็น NPC ที่มีอันจะกินแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะส่วนต่อมาครับส่วนที่ 2 นั้นจะเป็นเบาะแสเกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้าใน Fontaine โดยหากเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆแล้วเราก็เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าฉากที่ทางตัวเกม spoil ออกมานั้นมีหุ่นยนต์เดินอยู่ในเมืองด้วยซึ่งในตอนแรกครับภายในเกม Genshin Impact เนี่ยเป็นเกมที่ present ออกมาในรูปแบบของเกมที่อยู่ในยุคที่เทคโนโลยียังไม่ค่อยก้าวหน้าไปไหนสักเท่าไหร่ครับจนกระทั่งมีการเปิดเผยเรื่องราวของหุ่นยนต์โชกุนไรเดนและหุ่นยนต์แคทเธอรีนมันจึงทำให้เรารู้นะครับว่ายังมีเรื่องราวอีกมากมายที่เหล่าผู้เล่นเกนชินเนี่ยยังไม่รู้เกี่ยวกับโลกของเกนชินอย่างถ่องแท้นะซึ่งการที่เราพบเจอหุ่นยนต์เพ่นพ่านในเมือง Fontaine แบบนี้ครับมันก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงสถาบันวิทยาศาสตร์ใน Fontaine จากบทพูดของอันโทน NPC Fontaine ที่ปรากฏตัวขึ้นมาในอีเวนต์ของ patch 3.5 นั่นเองครับโดยเราก็ไม่รู้นะครับว่าสถาบันวิทยาศาสตร์ใน Fontaine เนี่ยมันจะมีความก้าวหน้ามากน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่ๆครับใน Fontaine นะครับมันมีเหล่ากลุ่มของนักประดิษฐ์อยู่นะซึ่งนักประดิษฐ์เหล่านั้นเนี่ยก็เป็นคนที่สร้างสิ่งของต่างๆขึ้นมามากมายใน Fontaine เลยนั่นเองครับตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็ต้องไปดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเน้นหนักไปที่เรื่องของสิ่งประดิษฐ์หรือมันจะเน้นหนักไปที่เรื่องของวิทยาศาสตร์ซึ่งเอาจริงแล้วทั้งสองสิ่งนะครับมันก็คาบเกี่ยวกันอยู่นะแต่ผมไม่รู้นะครับว่าทางตัวเกมจะนำเสนอออกมาในรูปแบบไหนนะโอเคครับในส่วนที่ 3 จากข้อมูลที่ 2 ที่เราได้รับมาจากการ spoil Fontaine นะครับมันจะเป็นเรื่องราวปมประเด็นที่เราเห็นล่าสุดนะครับก็คือเราเนี่ยเห็นเหล่าผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองเนี่ยมีการแต่งตัวที่ดีใช่ไหมแต่ทางตัวเกมนะครับก็จะ fade มาให้เห็นในท่อระบายน้ำว่ามันก็มีคนอยู่เหมือนกันครับซึ่งตรงนี้ครับผมว่ามันน่าจะเป็นประเด็นหลักๆของเรื่องราวเลยก็ว่าได้นะอย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าตรงย่านการค้าเนี่ยเหล่าผู้คนที่เดินเพ่นพ่านไปมาเนี่ยดูแสนจะเป็นผู้ดีแล้วก็ elegant ใช่ไหมครับไม่เว้นแม้แต่สัตว์เลี้ยงของพวกเขาเนี่ยก็ยังมีความ elegant แล้วก็มีความเป็นผู้ดีอยู่ในตัวเองนะแต่เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าแม้ใน Fontaine เนี่ยจะดู elegant อย่างไรก็ตามแต่มันก็ยังมีเรื่องของชนชั้นเหล่าผู้คนอยู่เหมือนกันครับซึ่งดูเหมือนว่าคนที่เราเห็นในภาพ spoil เนี่ยครับหรือที่เราเห็นในท่อระบายน้ำเนี่ยจะเป็นเหล่ากลุ่มผู้คนที่อาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำนั่นเองนะซึ่งถ้าหากเราลองซูมภาพเข้าไปใกล้ๆแล้วเราก็จะเห็นสัญลักษณ์ที่เหมือนกับสมอเรือที่มีดอกกุหลาบพันอยู่นะครับซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ตรงนี้เนี่ยผมว่าก็ต้องรอให้ทางตัวเกมเปิดเผยข้อมูลออกมาก่อนนะโอเคครับในส่วนของข้อมูลชุดที่ 2 ทั้งหมดที่ผมได้ซอยออกเป็น 3 เรื่องก็น่าจะมีประมาณนี้ครับทีนี้เรามาต่อที่ข้อมูลที่3ครับเป็นข้อมูลสุดท้ายที่เราได้รับจากเรื่องราวต่างๆที่ถูก spoil แล้วนะข้อมูลตรงนี้ครับมันก็คือเรื่องราวของการดำน้ำนั่นเองครับในเรื่องของการดำน้ำเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับโดยส่วนตัวผมคิดว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะเมืองใต้น้ำเนี่ยดูค่อนข้างสวยแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตต่างๆที่ค่อนข้างแปลกตาครับในส่วนของเรื่องการ combat ใต้น้ำเนี่ยส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างโอเคแล้วก็ไม่ติดเท่าไหร่ครับเนื่องจากหากลองคิดดูดีๆแล้วก็ ถ้าเกิดทำให้มีการ combat หรือมีการต่อสู้ใต้น้ำจริงๆเนี่ยครับมันก็คงจะต้องยกเครื่องเกมค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะต้องเป็นการเปลี่ยน mechanic ต่างๆของตัวละครนะซึ่งเพื่อนๆลองนึกภาพดูนะครับถ้าเกิดตัวละครต่างๆอยู่ในน้ำเนี่ยครับมันก็เท่ากับว่าเราจะถูกแปะน้ำอยู่ตลอดเวลานั่นมันเท่ากับอะไรครับเราจะไม่สามารถใช้ธาตุน้ำแข็งธาตุไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นธาตุไม้ได้นั่นเองครับทุกๆการกระทำของเราจะมีปฏิกิริยาธาตุใต้น้ำอยู่เสมอดังนั้นผมจึงคิดว่ามันเป็นการกระทำที่ค่อนข้างฉลาดพอสมควรครับที่ทำให้ตัวของ MC เนี่ยกลายเป็นธาตุน้ำตัวเดียวแล้วก็สามารถดำน้ำได้แล้วก็เล่นอยู่ตัวเดียวครับผมคิดว่าก็ดูดีนะไม่ค่อยติดอะไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในอนาคตจะมีการอัปเกรดเกี่ยวกับระบบ combat ใต้น้ำหรือเปล่าเนี่ยผมก็คิดว่าก็ต้องเฝ้าดูกันต่อไปนะแต่สำหรับผมเลยครับมีระบบ combat ใต้น้ำก็ดีในอนาคตแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมว่าการดำน้ำสำรวจเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนุกอยู่พอสมควรนะซึ่งสิ่งที่ผมสนใจจริงๆครับก็คือเรื่องราวการสำรวจใต้น้ำนี่แหละครับเนื่องจากหากเพื่อนๆลองมองในภาพดูดีๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นซากของสิ่งก่อสร้างบางอย่างอยู่ใต้น้ำซึ่งผมมองว่ามันน่าจะเป็นซากของโบราณสถานที่อยู่ในยุคเดียวกับของอารยธรรมมนุษย์ในยุคแรกครับเนื่องจากหากเพื่อนๆลองสังเกตดูที่เมืองอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมอนสเตดหลีเย่หรือจะเป็นอินาซึมะก็ตามแต่ครับมันจะมีซากโบราณที่จมอยู่ในน้ำแทบทั้งนั้นครับในมอนสเตดเนี่ยครับก็จะเป็นเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับเทพเวลานะตรงนั้นก็จะเป็นกลางทะเลเลยนะครับแล้วก็ซากปรักหักพังตรงกลางทะเลที่มีความเกี่ยวข้องกับเทพแห่งกาลเวลาเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่ามันเป็นซากที่จมลงไปอยู่ในน้ำนะซึ่งใต้น้ำของตรงนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอีกที่หนึ่งก็คือในหลีเย่ครับในหลีเย่เนี่ยก็จะมีหลายๆจุดนะครับที่จมอยู่ในน้ำที่เห็นได้ชัดๆก็คือตรงกูยุน Stone Forest ครับตรงนั้นเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีลักษณะของสถานที่บางอย่างที่มันต่อเนื่องมาจาก Dragonspine นะครับซึ่งถ้าหากเพื่อนๆลองดูในภาพดีๆแล้วก็นะเพื่อนๆจะสามารถเห็นได้เลยนะครับว่าสิ่งก่อสร้างที่อยู่ตรงกูยุน Stone Forest เนี่ยมันมีลักษณะเดียวกับสิ่งก่อสร้างที่อยู่ใน Dragonspine และถ้าเกิดเราลองวิเคราะห์เพิ่มเติมจากตรงนี้ครับมันน่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่เป็นสถานที่เดียวกันครับนั่นก็เท่ากับว่าอาณาจักรในอดีตของ Dragonspine นะครับมันเป็นอาณาจักรที่แสนจะยิ่งใหญ่มากๆครับกินอาณาเขตไปกว้างไกลเลยตรงนี้เพิ่มเติมให้อีกเล็กน้อยครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับเกาะ Golden Apple ครับที่มักจะมาในอีเวนต์เสมอๆเกาะทั้งเกาะนั่นครับก็มีเศษซากของโบราณสถานของเหล่ามนุษย์ยุคแรกบน Dragonspine นั่นเองครับมันจึงเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมโบราณนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับสุดท้ายแล้วอารยธรรมเหล่านั้นก็ล่มสลายไปนะมันเลยเป็นปมประเด็นต่างๆมากมายครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะถัดภาพมาที่อินาซึมะก็มีเหมือนกันครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าที่อินาซึมะเนี่ยก็มีสถานที่มากมายที่เป็นโบราณสถานและมีลักษณะสิ่งก่อสร้างหรือสิ่งปลูกสร้างเนี่ยคล้ายๆกับที่มอนสเตดและหลีเย่เลยครับก็คือว่าง่ายๆอ่ะลวดลายต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างก็คือมันจมอยู่ในน้ำครับซึ่งใน Fontaine เนี่ยผมก็คิดว่ามันก็น่าจะมีสิ่งก่อสร้างเหล่านี้เหมือนกันครับซึ่งถ้าหากเพื่อนๆลองซูมเข้าไปดูดีๆในคลิปที่ถูก spoil ออกมานะครับมันก็ดูเหมือนว่า เราจะเห็นซากปรักหักพังโบราณอยู่บ้างนะที่อยู่ในน้ำนะครับดังนั้นครับผมจึงเชื่อว่าการดำน้ำใน Fontaine เนี่ยจึงอาจเป็นการเปิดเผยเรื่องราวของอารยธรรมเหล่านี้ออกมาเพิ่มเติมให้กับเราเหล่าผู้เล่นได้เสพกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในอดีตตรงบริเวณ Fontaine นะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันเลยครับว่าจะมีการ spoil เนื้อเรื่องอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเนาะโอเคครับและนี่ก็เป็น 3 ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับที่เราได้รับมาจากการ spoil เนื้อหาของ Fontaine ของทางมิโฮโยเองนะครับเพื่อนๆแหละครับมีเรื่องราวอะไรที่สังเกตได้จากคลิปวิดีโอหรือคลิป preview เหล่านี้บ้างก็สามารถมาพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างตื่นเต้นมากนะเมืองน้ำเนี่ยกำลังจะเข้ามาแล้วอีกทั้งยังมีการปรับแก้ระบบต่างๆอีกมากมายครับก็หวังว่า Genshin Impact ครับจะพยายามพัฒนาตัวเองไม่ให้มันอยู่กับที่นะครับพอนี่ก็เริ่มเข้าปีที่ 3 แล้วนะเป็นเกมที่มันไม่ควรที่จะหยุดอยู่กับที่นานจนเกินไปนะครับไม่งั้นก็ผู้เล่นก็จะห่างหายไปนะครับอย่าง patch ล่าสุด 3.7 นะครับบอกตามตรงเลยครับจากผู้เล่นที่เล่นมาหลายปีเนี่ยเป็น patch ที่เรียกได้ว่าแทบจะน่าเบื่อที่สุดเลยนะครับเพราะโดยปกติแล้วครับแต่ละ patch แต่ละ patch ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะมีการสอดแทรกเนื้อเรื่องบ้างนะครับที่เป็นเนื้อเรื่องหลักนะไม่มากก็น้อยครับในตัวละครเอ่ยหรือว่าในข้อมูลอะไรต่างๆนานาก็ตามแต่ครับแต่ใน patch 3.7 ครับไม่ได้มีการเสริมแทรกข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักมาให้เราเลยครับบอกเกี่ยวกับเรื่องราวของน้องชาลอตแล้วก็เรื่องของ Steambird ที่เรารู้กันดีอยู่แล้วครับที่ใหม่จริงๆก็เห็นจะเป็นแค่น้องชาลอตเท่านั้นนะแต่ถามว่ามีเนื้อเรื่องหลักอะไรอัปเดตเข้ามาให้เราได้ชื่นใจไหมก็ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวครับยกตัวอย่างอย่างอีเวนต์ 3.5 ครับยังมีการบอกเนื้อเรื่องหลักหรือมีการ spoil เกี่ยวกับเมือง Fontaine เนี่ยเยอะกว่า patch 3.7 ด้วยซ้ำอ่ะนะก็คือเขา spoil เกี่ยวกับเรื่องราวของสถาบันวิทยาศาสตร์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีงามนะครับสำหรับ Genshin Impact มันก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าโอเคในฝั่งของ dev และในฝั่งของทางทีมการตลาดเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ได้นิ่งนอนใจซะทีเดียวนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะต้องเฝ้าติดตามการอัปเดตต่อไปนะครับว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ